สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็กลัวนะ กลัวคือกลัวว่ามันจะอัปเดตเนื้อเรื่องก่อนนะเว้ย เนื้อเรื่องเสริมยังเล่นไม่จบเลย กิจกรรมเนี่ย กลัวมันมาก่อนอย่างเลย ขออภัยนะคุณผู้ชมทำคลิปได้วันละ20 นาที อะไรประมาณนั้นเนาะ ขออภัยนะ พัฒนาเมนู อ๋อ พัฒนาเมนูเหรอ เนื้อสัตว์จากหมู่บ้าน อันนี้ไหมเนื้อสัตว์จากหมู่บ้าน ส่วนผสมวัชพืช อันนี้ไหม อันนี้มั้ง อ๋อ ข้าว ไอ้เหี้ย ข้าว ได้แล้ว เป็นไง พัฒนาอาหารเรียบร้อย <coughs> สีทอง อะไรสีทองมันใบ อะไรของมันงงเนี่ย ใบทั้งทีให้กูรู้เรื่องอะดิเฮ้ย เฮ้ย อันนี้ถูกว่ะ แป้งเหรอ อ๋อ ไข่แป้งนี่ไหม ไอ้มันข้าวไม่ใช่เหรอวะ ข้าวออก เอานี่แทน เออ สวย เป็นไง เพื่อชี้โครงหนึ่งลงในเมนูอาหาร ลูกค้า เปิดร้านกันเถอะ โอเค บอกให้เปิดร้าน จัดไป เอ้ย ข้างหน้าเป็นซีรีส์แล้วกัน เอ้ย เป็นอะไรวะ ช่างแม่งเลย ไหนๆก็ไหนๆทั้งหมดเลย โอเค อาหารนี่เราไปต้องทำมาแล้ว ไป ลูกค้า VIP คนนี้ โอเค บทสนทนา เฮ้ต้อนรับลูกค้า เอ๊ะ คุณเชฟกำลังรอฉันอยู่เหรอ ไม่อ่านละ มันเร็วเกิน เร็วเกิน เร็วที่ไม่ใช่เร็ว เร็วที่ไม่ใช่เร็ว เอาเหี้ยกูไม่ดู มันคุยอะไรกันก็ไม่รู้ กูก็ไม่รีบมาดู ไปปะละ ลาก่อนลูกค้า โอ้มีลูฟาน่ามาช่วยมันจะเร็วขึ้นนะเป็นไหม แต่ก่อนเราต้องช่วยไอ้อีกคนหนึ่งมันกด เงินเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูชนะอู้ลูชนะอู้อย่าอู้ดิ เดี๋ยวเถอะคนทำอาหารมีคนเดียวอ่ะคิดดูดิ <laughs> โคตรโหด คนทำอาหารมีคนเดียวนี่ว่า ถึงว่าน่านอกกรอบอยู่แล้วแหละ มันต้องทำมาหลายคนนะเป็นตามความจริงนะ ไอ้คนเสิร์ฟไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้มั้ง <laughs> บริหารร้านค้าต่อไป และพยายามเพิ่มคู่มือบริหารถึง อ๋อโอเคโอเค สรุปก็คือไอ้เหี้ยถึงเลเวล สำเร็จการเดินทางในพื้นที่หมู่บ้าน2หมู่บ้าน2เหรอ หมู่บ้าน2ไหนวะ เห็นหมู่บ้านเดียว เดี๋ยวมันจะคุยกัน เอ้ยไม่คุยกันว่ะ <laughs> ออกเดินทางโอเค ต่อไปก็ทำยอดขาย โอ้โหโคตรเยอะ ขายอาหารที่มีรสชาติหรือมีวิธีปรุงตรงตามความชอบของลูกค้า50จานโอ้โหเชี่ย เยอะเกิน โอ้โหยิ่งยาวแน่ๆเลยวะ ยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยยาวแล้ว โอ้ รอบนี้มันจะเล่นนานกว่าที่คิดครับ ไม่น่ามีอะไรมั้ง ดังนั้นผมก็จะตัด ลูกค้าซัมติงมา ขอนอนเล่นแล้ว โอเค เดี๋ยวผมรอมันไปก่อนนะ รอมันไปก่อน ผมค่อยตัด ลูกค้าพิศวง เรื่องเสริมมีเพจ ประมาณนั่นแหละ เร็วไปไหนก็ไปมึงอ่ะไอเวน รีบกินนะใส่หัวไป โอเคน่าจะหมดละ โอเค โอ้ย ได้แล้วใช่ไหม โอ้เหนื่อย ยังไม่ได้ มา โอ้ ต่อดี ได้เลยไหม โอ้ยเล่นตั้งหลายเว็บ เล่นตั้งนาน เปิดร้านอาหารต่อไป ติดตามบทสนทนาของลูกค้า เอาอีกแล้วไอเวนเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนเปิด โอ้โห ต้องไปฟาร์มก่อน โอเค เหี้ยเปิดร้านอาหารแม่งทุกวันเลย CG เสริมยังไม่ได้นะครับ CG เรื่องเสริมยังไม่ได้เลย ไป เปิดร้านอาหาร ผู้ช่วยคนต่อไป ติดตามบทสนทนาของลูกค้าต่อไป โอเค มีหนูเหรอ อย่ามีหนูนะ ขโมย ใครขโมยเอ่ย <coughs> อ๋อ ขโมยกินของใช่ไหม นี่มันไม่ถูกต้องนะหนู อ๋อ ฝั่งนู้นต้องขายของให้เสร็จก่อน ขายของให้เสร็จก่อนค่อยไปต่อ <laughs> โอเค อุ้ย มีคู่ มีลูกมือช่วย ในครัวก็สบายขึ้นเยอะเลย ขายเร็วๆ ขายเร็วๆ มีขโมยแล้ว ขโมยมา ไปจับขโมยเร็ว เอาออกอีกแล้วเหรอ มึงมาขโมยรอบสองเลย หรือเปล่า เฮ้ยจะพูดแทรกกันดิ มันไม่เห็น ไปกันเถอะกำจัดปีศาจโอเค กำจัดปีศาจเลยนะ ก่อนจะเข้าเรื่องเข้าราว ให้กูไปขายของเลยไหม จากความทรงจำของคนคนนั้น กระเป๋าเงินน่าจะอยู่แถวนี้ แต่พื้นที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ จะเริ่มหาจากตรงไหนดี นั่นสิ กุ๊กกุ๊ก เสียงคำรามของปีศาจฮองไกดังมาจากทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ไพศาล จัดการปีศาจฮองไกพวกนี้ก่อน แล้วค่อยตามหากระเป๋าเงิน
我が決意。
ได้เลย ไปกระตุกกระตุก
テレサも一緒に？
ต้องเปิดท่าพิเศษก่อนเลย
もう限界。もっと本気を出すよ。
เอาเลย
遅い。
หมายแล้วเหรอ
参加せに自由なり。
อันติฟินเอสไม่ตาย ตายยากตายเย็นน้อง อุ้ยอ่ะ อุ้ย ภูเขาบัง ภูเขาบังหมดเลย ไม่เห็นหู อุ้ยอ่ะ
これはどう？
โอ้ล่ะ
心のままに。
อุ้ยอ่ะ ทำไมมันเยอะจังวะ
参加せに自由なり。
ทำไมมันเยอะจังเลย
自業自得。
เออล่ะ
心のままに。
อุ้ยอ่ะ
目が回るでしょ。
สวย ผู้ต่อสู้โคตรเยอะเลย ไปไหนอะ อะไรนะ กระเป๋าเงิน มาได้จังหวะพอดี
我が決意、
นี่น่ะเหรอ นี่แต่เป็นกระเป๋าเงินที่หายไป
剣のごとく。
โอเค มาหาอยู่ทุ่งหญ้าด้วยนะ ในป่า ยังไงต่อ ไปกันเลย เดินทางในทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าเหรอ อ๋อ นี่ไง อ้าว ตัวละครออกเดินทาง การเดินทางเพื่อรับวัตถุดิบขีดจำกัด เอาไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่า เอาเวยเอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โดยจะรีเซ็ตก็เป็นไรนะ โอ้ย มันบอกว่า ไปกันเลย เดินทางไปในทุ่งหญ้า และช่วยหากระเป๋าเงินของลูกค้าที่แอบขโมยอาหาร และช่วยหากระเป๋า ทำไมเป็นงี้วะเนี่ย คือผมเล่นต่อไม่ได้แล้วครับ ประเด็นคือมันให้ผมหากระเป๋าเงินแล้วตอนนี้ จะรั่วไอ้เวร มันรีเซ็ตแล้วนะครับ <laughs> ไม่สามารถทำอาหารได้แล้ว นี่แหละผมเกลียดที่กิจกรรมเนี่ยตรงนี้แหละนะครับ ผมเกลียดตรงนี้มาก คือมันเล่นแล้วมันมีขีดจำกัดนะเว้ยเข้าใจไหม เข้าใจไหมมันไปต่อไม่ได้อ่ะ คือมันต้องรอพรุ่งนี้อ่ะนะครับ สมมติว่าพรุ่งนี้กูไม่ว่างไปทำไงเนี่ย โอ้ ทุ่งหญ้า โอ้ยกูเกลียดเนี่ยมัน ไอ้ป่าเอ้ย ไม่ได้เลย เปลี่ยนตัวไปก็ไม่ได้ โอเค โอเค ยังไม่ถึงขีดจำกัดแล้วก็ต้องเล่นพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่ามันเล่นไม่ได้แล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้นะ เล่นไม่ได้ กูจะรู้ว่าแม่งกิจกรรมเหี้ยเลยเนี่ย ขีดจำกัดอย่างเหี้ยเลย ไอ้ตรงนี้ก็ได้มาแค่หน้าเดียว <laughs> ยังไม่มีเหี้ยอะไรก็เพิ่มเติม โอเค โอเค พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้วะ กูยอม ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ สมัครให้ด้วยนะครับ